ตอนนี้ลุงก็ไถนาเตรียมที่จะดำนาแล้วนะคะ ไถๆ แล้วก็คงจะปั่นเนาะ ไถๆ แล้วก็คงจะปั่น ปั่นแล้วก็คงจะได้ดำนา แปลงบนไถเสร็จแล้ว ลุงก็จะปิดน้ำไว้ดำนาแล้ว ถ้ามีกล้าก็อู้ยพอดีเลยเนาะ ดำนา โอ้ ทางโน้นมันสูงนะคะ ลุงก็ไปเอาดินลงมานะคะ ไปเอาดินลงมา เสร็จแล้ว ฮะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ขยับรถนะคะ ขยับรถแอน ขยับมอเตอร์ไซค์กับรถไฟฟ้าเนาะ ออก ไปแล้วเสือ พาน้องๆ ไปตลาดนู่นละค่ะ ตลาดวานรที่ใหญ่ๆ นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ เห็น อุ้ย เขามีตลาดของอยู่ของกินเยอะแยะเลยนะคะ เป็นตลาดใหญ่มากเลย ครบรอบนะคะ ครบรอบเท่าไหร่นะ ครบรอบ 60 ปีป่ะ ลูก จำปากับจำปีมาแล้ว อะ กินแล้วจำปี
ยะเฮีย เฮีย
ไม่งงเมื่อวานงงรอบสามเนาะ ห้ารอบ
หลับเพราะว่าทานั้น ย้อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับตรง จำปา นี่ ประทับดง จำปา นี่ โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนแล้วนอนยำบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังจำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้าวันหุ่มตุ้มกันต้องพี่18มิยอนี่65นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ย นอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมต้องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุขเย็นเลื่องเรื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จีแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ป้อมนะคะ ขอให้พี่ป้อม อธิษฐานแล้วก็ขอให้สำเร็จอีกนะคะ ก็พวกเรานางรำทั้งเจ็ดก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุ
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนใจไหนปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าบนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงๆตลอดปี ตลอด
ไป
ด้วย
เถิดสาธุสาธุ
เครื่องมันดับเพราะว่ามีของใครมาเชื่อมกับเราไงนี่ เนี่ยใครไม่ปิดไว